อ้าว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนบรถไถ คลิปนี้ก็จะพามาชม MU57 แล้วก็ L5018 ดันดินแบบเพลินๆกันนะคะ แล้วก็ฟังนิทานพร้อมพี่น้อง ฟังนิทานพร้อม คนในอยากออก คนนอกอยากเข้านะคะ วงการนี้ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถไถนะคะพี่น้อง คนในอยากออก คนนอกอยากเข้าเนี่ย เช่นงานนี้รับมา 15 ใบเถา เพิ่นว่าทำแค่ 2-3 วันก็ได้จับเงินหมื่นสองหมื่น ออกงานเกี่ยวอะ เช้าเดียว เช้าเดียวได้จับเงิน 3 4 5 พัน ก็ได้ก็จริงนะคะพี่น้อง วงการนี้นะ มันเหมือนแบบเงินก็คือผีไหมพี่น้อง เงินก็เหมือนผีนะคะ ได้แบบ ได้เห็นตัวเลขนะพี่น้อง เห็นแค่ตัวเลขนะ โอ้ย ตัวเลขนั่นแบบบ่ให้เว้า คือแบบได้มาแล้วก็จ่ายไป ได้มาจ่ายไป ได้มาจ่ายไปนะคะพี่น้อง วงการนี้ได้ก็จริงนะคะ แต่ได้มาก็ต้นทุนมันก็สูงนะคะ ต้นทุนก็มี นี่ ก่อนเฮาสิมานี่ จ่ายค่าใบผานนี่ ใบผานขี้เมาของ MU57 แล้วก็ใบผานนั้น ใบผาน ผานจาน ผานไถนี่นะ 7,500 7,500 60 บาท นี่ ค่าน้ำมันออกวันนี้ไม่ได้รวมนะคะ ว่าค่าน้ำมัน ค่าคน ค่าน้ำมันรถ น้ำมันคนบ่ได้รวมนะคะ ค่าน้ำมันรถ น้ำมันคนไม่ได้รวมนะ อันวงการนี้ก็จะเป็นแบบคนในอยากออก คนนอกอยากเข้า คนที่ทำแล้วก็จะรู้จักนะคะพี่น้อง คนที่ทำแล้วเพิ่นก็สิฮู้ ฮู้ว่า เออ ได้หลายหรือได้หน่อย บางเทื่อรับงานนะคะพี่น้อง บางเทื่อรับงาน อ่านงานบ่ขาด หลุบซ้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งเขามีรถไถ เกี่ยวรถไถเป็นตาละรวยเนาะว่าติ อู้ อยาก เฮาเว้ามันฟังนี่ บ่มีไผเชื่อเด้พี่น้องเอ้ยว่า วงการนี้อะ เงินก็เหมือนผี คือตัวเลข ได้แต่ตัวเลขเอา เช่นเกี่ยวข้าวนะคะ ได้ 600-700 ไร่ก็เป็นเงิน 400,000 กว่าบาทเนาะ หักค่าอะไร หักค่าอิหยังออกแล้ว ออกเบิดทุกอย่างก็เหลือบ่ฮอดแสน นั่นแหละพี่น้องเอ้ย วงการนี้นะคะ ใช่นะคะว่าเราเดินรถออกมาไม่ถึงเที่ยงได้แล้วเงิน 4-5 พัน ก็จริงนะคะ ได้จริง แต่ต้นทุนมันสูง ค่าสึกหรอมันก็สูง ใช่นะคะ บางคนบอกว่าน้ำมันถูกก็ไถถูก น้ำมันแพงก็ไถแพง เกี่ยวก็เกี่ยวถูก แม่นนะคะ ค่าอะไหล่คุณ ค่าอะไหล่คุณมันไม่ลด ไม่ขึ้นเหมือนน้ำมันนะคะ ฉะนั้นเราต้องเอาราคาเราเป็นตัวตั้งนะคะ บ่เอิ้นใช้เอิ้นหาบ่เป็นหยังพี่น้อง บ่ได้ราคาก็บ่เป็นหยัง บ่เอิ้นใช้เอิ้นหาบ่เป็นหยังนะคะ ว่าแต่เอาราคาเป็นตัวตั้ง บ่ได้ไถ 600 เฮาก็บ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวข้าวก็คือกันพี่น้อง เราต้องเอาราคาเราเป็นตัวตั้งนะคะ รถสิยอมหลาย ชาวนาเพิ่นบ่ได้เดือดร้อนนะคะพี่น้อง ตัวเราเองนะคะที่เดือดร้อน เพราะว่ามันสิ ถึงน้ำมันจะถูกลิตรละ 20 แต่ค่าอะไหล่คุณมันขึ้นทุกวันนะคะ ขึ้นทุกปีนะคะ สังเกตนะคะ อะไหล่เนี่ย ซื้อปีนี้ส่ำนี้ ปีหน้าบ่ได้ส่ำเก่าเด้พี่น้อง ค่าอะไหล่ เชื่อบ่ ชมแบบเพลินๆ นะคะพี่น้อง อัน L50 กะเจอมือใหม่หัดขับพี่น้อง <laughs> แต่ก่อนขับแต่ L30 นะคะ ออกแต่งานไถ ออกงานไถช่วงไถหว่านเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงบ่ไถหว่านก็บ่ออก บ่ได้ออกดอกพี่น้อง เพราะว่ามันไถบ่เข้า ก็เลยไปจัด L5018 พี่น้อง อ้าว ดันกองอีกแล้ว ดันกองอีกแล้ว ลูกชายบอกว่าไม่ให้ดันกองนะ <laughs> บ่ให้ดันกองเป็นแนวนะ ดันใหญ่ๆ เพิ่นว่า ก็เลยเอาออกมา จัด L50 มาให้เพิ่น เพราะว่ารถเฮามันกะเฒ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันกะซ่อมไปซ่อมมาก็คือว่า ก็เลยออกมาใหม่พี่น้อง เงินก็คือผี คือผีอีหลีเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ ตัวนี้งวดรายเดือนเดือนละ 2,000 นะคะ ตัวนี้งวดรายเดือนเดือนละ 3,000 MU งวดรายเดือนเดือนละ 3,000 รายเดือนนะคะ รายปีต่างหาก รายปีปีละ 150,000 คันนี้รายปีปีละ 150,000 นะคะ คันนั้นประมาณ 130,000 พี่น้อง ประมาณ 130,000 รายเดือนไม่รวมนะคะ ถ้าจะรวมรายเดือนก็คันนั้นเป็น 150,000 คันนี้ประมาณ 186,000 นะคะ รายเดือนก็สองคันนี้ก็จะตกอยู่ปีละ 50,000 นี่แหละ ถึงบอกว่าเงินก็คือผี บางคนเพิ่นบ่มีเพิ่นสะออนเฮานะคะ พี่น้องว่ารับงาน โอ้ย รับงาน 2-3 มื้อได้จับเงินหมื่นสองหมื่น ออกงานเที่ยงเดียวได้จับเงิน 4-5,000 5,000 4,000 5,000 นี่แหละพี่น้องเอ้ย คนในอยากออก คนนอกอยากเข้านะคะ อาชีพนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะ ฝากกดติดตามช่องรถไถนำเด้อพี่น้องเด้อ